หนุ่ม คงกระพันไม่สนคนมองชีวิตขาลงใช้ชีวิตได้ดีเพราะภรรยากาลเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไปแม้แต่งานในวงการบันเทิงที่เคยเฟื่องฟูของดารานักแสดงพิธีกรบางคนก็เริ่มลดน้อยลงตามล่าสุดหนุ่ม คงกระพันพิธีกรชื่อดังก็ได้รับผลกระทบนี้ตามไปด้วยโดยหนุ่ม คงกระพันได้โพสต์ถึงรายการแฟ้มสืบสวนซึ่งอาจจะออกอากาศเป็นเทปสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวได้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงเมื่อสี่ปีที่แล้วที่ต้องยุติการทำหน้าที่พิธีกรรายการเรื่องจริงผ่านจอเหตุผลเพียงเพราะรายการเรื่องจริงผ่านจอกับแฟ้มสืบสวนออนแอร์วันเดียวกันและเวลาเดียวกันโดยเจ้าตัวเผยว่าผมก็จำเป็นต้องทำเพราะมีลูกมีค่าใช้จ่ายมากมายที่สำคัญผมคนทำงานก็ไม่สามารถกำหนดผังได้ว่าเขาจะออกอากาศวันไหนเวลาอะไรแต่เอาเถอะครับสุดท้ายก็เคารพการตัดสินใจของทุกท่านและเดินจากมาโดยดีทั้งที่ผมรักรายการเรื่องจริงผ่านจอมากและทุ่มเทตั้งใจทำงานมาตลอดสิบปีพอมีคนถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นในรายการเรื่องจริงเลยผมก็จะตอบว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วครับผมออกมาเลี้ยงลูกแล้วก็ไม่เคยไปพูดเหตุผลที่แท้จริงที่ไหนเลยเพราะไม่อยากมีดราม่าอะไรหรือมีข่าวไปกระทบกระเทือนรายการสถานีหรือบริษัทผู้ผลิตผมต้องสูญเสียรายการที่ผมรักไปเช่นกันนั่นก็คือเรื่องจริงผ่านจอเพราะผมถูกให้ออกจากการเป็นพิธีกรที่ผมทำมันมาเกือบสิบปีหนุ่ม คงกระพันเสียใจหลังรายการโดนถอดยอมรับว่าว่างงานกลับมาเล่นละครเหมือนเดิมแล้วถ้ามองกลับไปอีกด้านหนึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องการทำงานรายการนี้ก็ดูแลชีวิตพี่หนุ่มมาตั้งสิบปีตอนนี้ทำบริษัทอยู่สามรายการพี่หนุ่มเป็นพิธีกรมีสองรายการก็มีคนทักขาลงหรือเปล่าก็มีนะแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรและตอนนี้กลับมาเล่นละครถ่ายอยู่สองเรื่องช่องสามถ่ายอยู่สองเรื่องช่องสามดูแลพี่ดูแลครอบครัวเราได้เงินจากการทำงานสิบปีที่ผ่านมาหลายล้านถ้ามองอีกด้านหนึ่งต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำถ้าไม่มีภรรยาคนนี้ชีวิตแย่เลยจริงครับเพราะว่าผมโชคดีเขาดูแลลูกได้ดีมากเราไม่สามารถดูแลลูกได้อย่างนี้หรอกผู้หญิงเขาเหนื่อยมากนะเขามีลูกอ่ะพี่หนุ่มจำเลยเราก็คิดว่าจริงต้องให้เครดิตเขาตรงนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ